มาจากตัวเนาะอีพ่อมื้อนี้
มาเมียลูกนี่ละ
มาแม่ลูก
แม่ลูก
นี่ครับ อันมาจากตัวเนาะครับมื้อนี้
มาโคมหนึ่งครับ สองสามสามนี่หรอก
ฮอด
เอาค้อนในตอนนั้นนั่นไหม
อืม นี่ครับ
ตลาดยวนอยู่เส้นบ้านชัยโนนอุดมนะครับ
ครับ
ออกมาจากบ้านดุงจักหน้อย อยู่แถวๆโรงเรียนบ้านชัย มาเลยครับ
อืม ครับ
เปิดทุกวันอังคารนะครับ ประมาณตีห้าถึงห้าโมงเช้า
ทุกวันอังคารเนาะครับย้ำ
ทุกวันอังคารครับ มาเลยมาเลย
ช่วงนี้ก็ซื้อขายกัน
ครับก็มีซื้อขายครับเรื่อยๆครับ
ยังไงครับ
มีแต่งัวทั้งควายลงมา
อืม
แบกกับมีนะครับ
อืมครับนี่ครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากเบิ่งเนาะอยากมาเบิ่งงัวเบิ่งควายหรือว่าเจ้านายฮ้อยอยากมาปล่อยเอง
กะเอามาได้ครับตอนนี้ฟรีครับว่าต้องมี
ครับผม อืม
เสียค่า เหยียบ
เกิดใหม่ๆครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง อ่าพ้อกันอีกแล้วครับ ผมทุกวันอังคารครับ มื้อนี้ก็อยู่ตลาดนัด โคกระบือ อ่าบ้านไชโนนอุดมครับผม ตำบลบ้านไชอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็เป็น เสาร์ที่ สิบสาม ครับพี่น้องครับ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับบ่ต้องเว้าหลาย อย่าลืมนะครับ เข้ามาก็กดติดตาม ให้กำลังใจครับผม ผู้ใดบ่ทันได้กด อ่าพ่อมี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากตัวเนาะอีพ่อมื้อนี้
มาเมียลูกนี่ละ
มาแม่ลูก
แม่ลูก
นี่ครับ
ราคาแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าอันนี้ลูก
ลูกแม่ แต่ว่าลูกบ้านๆเท่านั้นล่ะมีตระกูลดีอยู่
อืม โอ้ครับ
ตระกูลดีอยู่
นี่ครับ
อืม
แปดสิบห้าครับผม เดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้อ้วนเนาะแม่ลูกอ่อนอยู่
ครับอ้วนแม่ลูกอ่อนกล้วยลูกแรก
อืมลูกแรกครับ
ลูกแรกเลยเล็บหาง
นี่ครับ
ดีมัดเนื้อหนัง
วันนี้มาหนึ่งโคม
มาหนึ่งคม
อ่ะให้เบิ่งรอบๆเลยครับ
ครับนี่เลย
โอ้เนื้อหนัง
เนื้อหนังดีโพด ขนาดเป็นกล้วยแม่ลูกอ่อนยังบ่จอย
อืม
กินยาดี
นี่ครับ
เลี้ยงง่ายปลูกไว้เมื่อละหลักต้นละ
ย้อนแสงได้จักหน่อย เดี๋ยว
อืม อยากขาบ่โยปันหมูปันไหน
อืม
ตุ้มขาเงี้ยผันจอยได้มันคนเนื้อหนังบ่หนา
นี่ครับ โค้งได้เลย เนื้อหนัง
อืม สนใจ
สนใจทักเข้ามาครับ ต่อรองได้ครับ
ครับต่อรองได้
พอมีครับห้อยมีคือเก่าครับผม อันนี้ลูกจักเดือนพ่อนี่
ลูกสองเดือนกว่าเนี่ยว่าหันถึงสามเดือน
สองเดือนกว่าโอ้ นี่ครับ ลูกเอาไปต่อได้ครับ ตัวแม่ครับ แปดหมื่นห้านะพ่อเนาะ
ลูกแม่ ครับ
นี่ครับ ราคาว่าไว้ครับ ผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาพ่อทิ้งเบอร์อีกจักรอบนะครับ
เอาใส่นอกบาทโอ้ยเดี๋ยวย่ำใดก็บอกว่าน้ำจืดก็บ่ได้นี่ในบัญชีเขียนไว้พวกโทรศัพท์
<laughs> โอ้เดี๋ยวผมเอาแปะไว้ให้ครับ มีอยู่มีเบอร์พอมีอยู่
เออเออเออเอาเลยเบอร์อยู่นี่นะเอาเลย
ครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้อยู่คลิปครับผม พอมีครับหอยมี ผู้ใดสนใจอยากไปเบิ่งอยู่คอกก็ได้เนาะพ่อเนาะอยู่โนนสมโพธิครับ
ครับครับมึงข้อก็ได้
คลิปก่อนๆเขาเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ
อืม
นี่ครับแม่ลูกงามๆครับ ลูกตัวแม่สองเดือน เนื้อหนังเต็มครับควายแม่ลูกอ่อนแต่ว่าบ่จอยเด้อพี่น้องนี่ แขนนั้นตันเลยข้อไง ข้อไงขาไงครับ อยากได้พ่อตัวใดก็ไปยัดต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ สนใจต่อกันได้
นี่ครับขอบคุณครับพ่อมี่ครับ นี่ แข้งขาพี่น้อง โอ้ขาไงเดี๋ยวเนาะนี่
ขาใหญ่เล็บดีเล็บปักเล็บ
นี่ครับ
ต้นดี นี่เกือบ
ควายแม่ลูกอ่อนครับแต่ว่ายังหนังเต็มๆอยู่เนาะส่วนมันนี่เนาะมันเต็มบ่ได้ให้นมลูกนี่โอ้ ขอบคุณครับพ่อมี่ครับ
ครับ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 
ออกกล้องนี่ใครได้มาออกกล้องนี่
<laughs>
มันออกมาได้ถ้าทำเวลาจะหน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับเจ้าของเพิ่น อันมาจากตัวเนาะครับเมื่อนี้
มาโคมหนึ่งครับ
อันซื้ออย่างเนาะครับพอแนะนำตัวนะ โอ้ยเอิ้นพี่เอิ้นหน้าซะเนาะ <laughs> ครับผมห้อยนี่ครับ
ชื่อ ห้อยนีครับห้อยนี
มื่อนี้มาโคมนี่เนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวย้อนแสงพี่น้องผมไทยเบื้องข้างพี่เนาะงามๆเลยครับ งามๆหูๆครับนี่โอ้หนารอครับ
จับให้น้องแม่จับเข้าแม่
นี่ครับ
ก็ยังอายออกกล้อง เฮ้ยจับให้ราคาเท่าไหร่บอกว่าสองแสนบ่
<laughs> นี่ครับเจ้าของเพิ่นเพิ่นอายครับบ่เป็นหยังเอาแต่เสียงก็ได้ <laughs> เอาสวัสดีครับครู
ไอ้ครับ ครับไอ้เรากำลังมา
เท่าไหร่เท่าไหร่
ถ่ายวิดีโอครับ
<laughs> นี่ครับ
อย่าห้องหลายเด้อห้องจัก
ตามติดตามได้เพจเรา
อันเท่าไหรครับห้อยนี่ครับนี่
เจ็ดหมื่นนี่แปดหมื่นนี่เท่าไหร่ของ ห้องเจ็ดสิบเก้าโอ้ห้องเจ็ดสิบเก้า
อืมเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าครับ กล้วยโคมแม่ลูกเนาะลูกจักเดือนเนาะนี่ครับ
ลูกของมันใช่ล่ะมันห้าเดือน ดูแล้วค่อยคล่อง
อืม
สี่เดือน
เออ
ประมาณสี่เดือน
ตัวช่ำช่อง
นี่ครับโอ้งามนี่มุมนี่
อยากอายกล้องเว้ยบ่อยากเข้ากล้องเด้
นี่นี่ครับ
เว้ยตัวเขาก็ว่าเขา
อันนี้ อันนี้ว่าว่าแท่นเนาะว่าแท่นห้อยเนียนชื่ออย่างเนาะพ่อครับ
พอเจ็ดสิบเก้าพอพอพอแขะกล้วยพอแขะเนาะ
พ่อแก่เนาะครับอืมอันนี้สูงเท่าไหร่พ่อประมาณ
สามสิบว่าสามสิบ
สามสิบห้าบ่
สามสิบสองสามสามนี่หรอก
บ่ฮอด
เอาควานในตอนนั้นน่ะไหม
อืม นี่ครับโอ้
เตรียมเตรียมเตรียมงาม
เบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้อง
เงาอาจปานเรือดำน้ำ เงา
ตัวนี้เง่าวดีพี่น้องแข้งขา
หัวหางก็ดี พอไว้เจ็ดสิบเก้า
ครับ
จนว่าให้เราเจ็ดเก้า
เกือบ พัว พัวหางเกือบจูดิน
เออ มาพาไปให้ตัวนั้น
<laughs> นี่ครับ
นี่ไว้เนี่ยไว้เนี่ย
โอ้หนางามพี่น้องกระโหลกกระบาล นี่ครับ
นะฮะ
กล้วยทรงงามเนาะครับตัวนี้
ครับใครเนี่ยอยู่
รูปทรงครับอืมครับ
ตัวนี้ละงามกว่าหมูสายเลี้ยงเขาเอาไปเลี้ยง
ครับ
ผ่าน
นี่ครับ
ลูกบ่มาเว้ย
อันนี้ลูกเท่าไรแล้วครับ ลูก
ประมาณลูกสามนี่นะครับ
ลูกสามอืม กล้วยสีวางจักปีครับนี่
ลูกสาม สักปีเนาะตูดโอ้ยลูกเอ้ย
สามประมาณเจ็ดปีแปดปี
อืม โอ้แต่ว่ามันส่งบ่อันนี้นะครับส่งยัง
ผิวมันดีมันช่วงบ่แก่
ครับ ส่งยังส่งอ่อนอยู่เลย โอ้งามครับพี่น้อง
ได้ลูก
นี่ครับ
แนวตีท้องว่างคนเลย
อืม
ท้องว่าง
อืม
นั่นบ่
ครับ
แม่น
มันมันมีลูกมันมันมีลูก
บ่แม่นนั่นมันมีอ่างเห็นบ่มันมีอ่างมันต้องมี
โค้ง ครับ
มันสิออกเดือนหน้าที่
จังซี่
ควายมันยาวเด้มันบ่
แม่นั่น
นั่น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 
คือควายมันนั่นเด้
โค้งโค้งยาวเนาะครับอ่างมันเลยบ่ใหญ่
นั่นก็อ่างแม่น ที่นี่ก็อ่าง
นี่ครับถ่าย
เนี่ยท้องบ่อ่าง
ตอนนี้ตาแก้ม
เขาดีมันได้ยาว
เขา ยาวสิ
นะครับ
อืมนี่ครับให้พี่น้องเบิ่งเลย อันนี้ลูกแม่คือกันบ่ครับนี่
แม่แม่แม่
ครับลูกแม่ครับ
อืมลูกกับแม่ครับนี่ งามๆเลยพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งข้างหน้า โอ้รอเลยหน้านี่
เขาโทรมาอีกตัวตอนหมดเอาหมดเอานั่นเอาใด
กันแม่นเพื่อเถิกนี่ ใหญ่ครับ
มันพ้นสูง
โค้ง
มาได้ตลอด
ผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาหาห้อยนี้ได้เนาะครับ
เราก็ติดต่อว่า ป่าน้ำใหญ่ยักษ์
เบอร์ใดเนาะครับฝากเบอร์เนี่ย
เออศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สองแปดห้า
สองแปดห้า
ห้าห้าสามสอง
ห้าห้าสามสองครับ
บ้านบ้านนาสีนวลครับตำบลบันไส้อำเภอบันดุง
บรรณาศรีนวลผู้ใดยกไปเบิ่งอยู่คอกนะครับ เบอร์ห้อยนี้ครับผม เข้าไปถามเลย ผู้ใดเข้าไป
ครับถามโลด
ปักหมุดเลยครับบรรณาศรีนวล
จากเบิดบ้าน
ครับนี่ครับ
โอ้จักดอกคันบ่อยู่ก็ว่าบ่อยู่ว่าซั่น
โอ้ติดใจเลยพี่น้องนี่ครับกระบาลใหญ่
บ่ได้แก้
โค้ง
มาจากนั้นนะ
โค้งได้เลยครับนี่โค้งใหญ่ๆ
ของกูจักมาแล้ว หนาดีอยู่ จำบ่จำของเจ้าจำนี่บ่ตัวอยู่พอ
อืมนี่ครับ
โอ้ยก็ไปทั่วกันแล้วเนาะ โอ้ยเพิ่นก็เอาลงมาสักคนในจะพอว่าไปเลย
ตาแต้มแก้ม
ไอ้แค่หยังกล้วยข่อย
แก้มจ้ำ
เรียกกันบ่เฮียน
ครบครับ ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบสามเนาะ ร้อยสามสิบสามครับแต่ว่าหุ่นยาว
แม่นครับประมาณนั้นแหละ
เอาไปเฮ็ดแม่บอกอยู่คอกได้เลย
เอาน้ำยัง
ขอบคุณครับให้เนครับ
ครับผม
ฮะ ครับผม
ครับนี่ครับ เจ้าของตลาดครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาขายเอง
ครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้
ครับ
ของผมเองนี่แหละครับงวงงามๆ
ครับผม
ตอนนี้ท้องน่าจะท้องดูประมาณสองเดือนครับแต่ยังท่านได้ตรวจท้อง
อืม นี่นะครับ
อ่าง ไง
งัวงัวอยู่คอกนี่เห็นบ่ครับ
แมนครับงออยู่ของผมนี่แหละครับ
อืมนี่ครับ
ตัวนี้
นี่ครับ
ลูกมันอยู่พูนนะ
อืม
แต่แต่ว่าตัวนี้ท้องอยู่
โอ้นี่ครับ
สูง ร้อยสี่สิบกว่าหมดแล้วครับเกือบร้อยห้าสิบ
ร้อย
โดยประมาณ
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
คุณ คุณดีครับ
จักจักเดือนแล้วครับจักปีแล้วนี่งัวตัวนี้
อ่าตัวนี้น่าจะลูกลูกสองลูกสองในท้อง
ลูกสองเนาะอืม
ยังสดๆอยู่
นี่ครับ
ยังโอเค
เขาว่านี่เนาะนี่ครับ
ครับผม มันกำลังหัวหาลูกลูกมันอยู่ทางคุณ
สีงามพี่น้องครับ ตัวนี้คุณผู้เปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับ
อ่าผมมีมีลูกคนพร้อมครับ
โอ้มีลูกพร้อมเนาะโอ้แม่ลูก
เป็นแม่ลูกลูกมันพูดแลนไปอยู่น้ำมู
ครับ
ผมเปิดไว้ที่
โอ้
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าลูกมันจักเดือนครับ ลูกมัน
ลูกมันติด จะ ที่ว่าเกือบปีแล้วป่ะครับ
อืม นี่ครับ
ประมาณลูกมันประมาณแปดเดือนนะครับแปดเก้าเดือน
โอ้ทางนี้แสง ครับผม นี่ครับ โอ้สีงาม
ครับ โอ้หุ่นหุ่นหุ่นดี
สีแดงงามๆครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งได้ครับมาเบิ่งได้อยู่ตลาด
ลูกลูกของตัวไหนครับ
นี่ครับ
ลูกมัน
อ่าลูกเป็นพ่อบ้านๆครับไอ้พ่ออันเลือดร้อยไหมครับ
โอ้พอเลื่อนลอย
ครับเขาเจ้าที่เขาเจ้าเอามาผสมนี่แหละครับอยู่น้ำบ้านเฮา
อืม โอ้ตมีใบมีหยังให้พร้อมเนาะครับ ผู้ใดอันนี้
บ่บ่บ่ได้มีใบครับเขาเจ้าอันคือเขาเจ้าอัน
โอ้ ครับ
พ่อเลือดร้อยซื่อ
โอ
บ่บ่แม่นบ่แม่น
้ บ่บ่ได้เฮ็ดเอฟเนาะ
เลือดผสม
บ่ได้เฮ็ดอันนี้ไว้
ครับผม
นี่ครับ สีงามๆครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งได้ครับ มาเบิ่งได้ของถูก
อ่าหกสิบเท่าไหร่ก็ครับ
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าราคาต่อรองไหนครับ
ครับผมมาเบิ่งมาเบิ่งแต่ว่าลูกโอ้ยไม่หากินหยาครับผม
อ่า ครับ อืม โอ้อยู่พุ่นครับ มันไปเรียนน้ำมูครับพุ่น
ไปหาเล่นผมไม่ได้ผูกมันไว้
นี่ครับ อันนั้นคุณครูฝากเบอร์ทิ้งไว้นะครับอันห้าเพิ่นอยากโทรติดต่อ
อ่าเบอร์โทรครับศูนย์เก้าสี่ สี่สองหก
ศูนย์ สี่สองหก
หกสองเก้าเจ็ดครับ
หกศูนย์เก้าเจ็ด
สองครับ
สอง
ศูนย์เก้าสี่
เอาไหมครับ <laughs> ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ สี่สองหก
สี่สองหก
หกสองเก้าเจ็ด
หกสองเก้าเจ็ดครับเบอร์
ครับผมถ้าสนใจโทรมาได้ครับ
เบอร์ คู่หมิงครับผมนี่ครับ ผู้
ของถูกๆของดีๆ
จัด เชิญชวนนะครับพอห้อยเพิ่นเบิงอยู่เพิ่นอยากมาขายมาหยังอยู่ตลาดอยู่ไสครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ตลาดยวนอยู่เส้นบ้านชัยโนนอุดมนะครับ
ครับ
ออกมาจากบ้านดุงจักน้อย อยู่แถวๆโรงเรียนบ้านชัย มาเลยครับ
อืม ครับ
เปิดทุกวันอังคารนะครับ ประมาณตีห้าถึงห้าโมงเช้า มี
ทุกวันอังคารเนาะครับย้ำ
ทุกวันอังคารครับ มาเลยมาเลย
ช่วงนี้ก็ซื้อขายกัน
ครับก็มีซื้อขายครับเรื่อยๆครับ
ยังไงครับ อืม
มีแต่งัวทั้งควายลงมา แบกกับมีนะครับ
อืมครับนี่ครับ
<laughs> ครับผม
ผู้ใดอยากเบิ่งเนาะอยากมาเบิ่งงัวเบิ่งควายหรือว่าเจ้านายฮ้อยอยากมาปล่อยเอง
กะเอามาได้ครับตอนนี้ฟรีครับว่าต้องมี
ครับผม อืม
เสียค่า เหยียบ
เปิด
หายัง
ใหม่ๆครับนี่ครับ
ครับผม
คนกลับมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ครับ หลายเลยครับ นี่แฟนในเบิ่งเลยหลายหลายครับ มาเลยครับ เชิญชวนเนาะ
ครับ
ซื้อขายกันฟรี
ครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเบอร์ผมแปะไว้ให้
ครับผมขอบคุณครับ